ในช่วงหลังปี 2520 เรื่อยมานั้นเหตุการณ์ความรุนแรงตามลำน้ำโขงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีความรุนแรงจนถึงขั้นต้องส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดถึงจะหยุดกันเลยทีเดียว เมื่อเรือหน่วยปฏิบัติการตามลำน้ำโขงโดนทหารลาวและทหารญวนยิงจรวด RPG ถล่มเข้าใส่กลางลำขณะกำลังลาดตระเวนตามลำน้ำโขงหลังจากเรือหน่วยนปข.เสียหลักแล้วยังยิงถล่มซ้ำอย่างไม่ยั้งข้างฝ่ายผบ.เรือสั่งลูกเรือที่มีจำนวนเพียงน้อยนิดยิงสู้ไม่ยอมถอยกระทั่งกำลังสนับสนุนมาช่วยอีกหลายลำการปะทะกันเป็นไปอย่างหนักหน่วงตลอดเวลาตั้งแต่กลางวันกระทั่งค่ำมืดลูกปืนใหญ่หลายลูกตกเข้าไปในหมู่บ้านของราษฎรฝ่ายไทยกระทั่งแม่ทัพภาคที่2ตัดสินใจสั่งเครื่องบินเข้าทิ้งระเบิดที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม จนเมื่อเห็นว่าฝ่ายไทยเอาจริงแน่ฝ่ายตรงข้ามจึงหยุดยิงการปะทะกันจึงยุติไปโดยปริยาย ตำนานประวัติศาสตร์สงครามชายแดนลาว 2525 ลาวญวนยิงนปข.ทัพภาค 2ส่งบินทิ้งระเบิดถล่มดอนสังคีจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลาประมาณ 15 นาฬิกาวันที่ 17 มิถุนายน 2525 ขณะที่เรือยามฝั่งปฏิบัติการลำน้ำโขงหรือนปข.หมายเลข 137 ซึ่งเป็นเรือแบบ PBR มีเรือเอกพรเทพเทพกำแหงเป็นผู้บังคับการเรือประกอบด้วยลูกเรือ 5 นายแล่นตรวจการตามปกติในลำน้ำโขงตามแนวชายฝั่งเขตแดนไทยในเที่ยวขาขึ้นจากทางทิศใต้บ้านหนองกุ้งอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายตรงข้ามกับปากน้ำงึมฝั่งลาวจะกลับไปยังสถานีเรือที่ตัวอำเภอโพนพิสัย ปรากฏว่าขณะที่เรือกำลังแล่นผ่านดอนสังคีอันเป็นที่ตั้งของกองทหารสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและทหารเวียดนามประมาณ1กองพันในระยะห่างประมาณ400เมตรกลับถูกกองกำลังของฝ่ายตรงข้ามยิงจรวด RPG เข้าใส่1ลูกถูกเข้าที่กลางลำเรืออย่างจังระเบิดเสียงสนั่นยังผลให้ลูกเรือ2นายคือพันจ่าเอกวิรัตพึ่งบางและพันจ่าเอกนภาสาลีคุปได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ หลังจากยิงลูกแรกเข้าเป้าแล้วทหารลาวและทหารเวียดนามบนดอนสังคียังยิงอาวุธปืนชนิดต่างๆถล่มเข้ามาอีกอย่างเนืองแน่นหวังจะจมเรือลำดังกล่าวให้ได้เรือเอกพรเทพเทพกำแหงผบ.เรือจึงสั่งให้กำลังที่เหลือยิงตอบโต้พร้อมกับให้หันหัวเรือกลับเข้าฝั่งไทยโดยเรือมาติดเกยตื้นไม่ห่างจากฝั่งไทยมากนักก่อนจะรีบรายงานทางวิทยุถึงสถานีใหญ่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ให้ทราบและขอกำลังสนับสนุน ต่อมามีเรือนปข.อีกหลายลำจากสถานีหนองคายโพนพิสัยและบึงกาฬรุดมาสมทบทำการยิงสกัดไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามที่ทำท่าจะบุกเข้ามายึดเรือทำการสำเร็จ กระทั่งต่อมาเวลา 19 นาฬิกาการปะทะยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องฝ่ายตรงข้ามถือโอกาสใช้ปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรและปืนคอ 60 ปืนกล M60 รวมทั้งจรวด RPG ยิงถล่มเข้าใส่หมู่บ้านราษฎรไทยที่บ้านใหม่และบ้านกุดบงตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยเสียหายไปหลายหลัง นายอุทัยมั่นถาวรนาวาเอกอุกฤษหานสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการฝ่ายทหารและพันตรีดาวเรืองนิชรัตน์ปลัดจังหวัดนำกำลังจำนวนหนึ่งเข้ามาสมทบเพื่อตอบโต้รวมทั้งช่วยอพยพราษฎรกว่า 400 ครัวเรือนไปอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอโพนพิสัยนอกจากชาวบ้านผู้ชายที่คอยอยู่เฝ้าทรัพย์สินและรวมตัวกันจับอาวุธเตรียมต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่อาจจะบุกลุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทยได้ อย่างไรก็ดีก่อนหน้านั้นในช่วงเย็นเวลาประมาณ 16 นาฬิการาษฎรไทย2คนคือนายเพ็งและนายเมืองถูกฝ่ายตรงข้ามยิงจนเสียชีวิตขณะกำลังนำเรือออกหาปลาในลำน้ำโขงห่างจากฝั่งไทยไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ต่อมาเวลา 21 นาฬิกากองทัพภาคที่ 2 โดยพลโทภักดิ์มีนกนิษฐ์แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ตัดสินใจส่งเครื่องบินบินไปทิ้งระเบิดถล่มที่ท่าดอนสังคีซึ่งมีกำลังทหารของลาวและทหารเวียดนามผสมอยู่1กองพัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามเห็นฝ่ายไทยเอาจริงเอาจังแน่จึงหยุดยิงปืนใหญ่และปืนคอแต่ทางกองทัพภาคที่ 2ยังบินทิ้งระเบิดต่อไปอีกพักใหญ่ ก่อนที่จะส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปเสริมตรึงกำลังไว้ตลอดแนวลำน้ำโขงโดยไม่มีเหตุการณ์การยิงปะทะกันอีกแต่อย่างใด ต่อมาช่วงเช้าวันที่ 18 มิถุนายน 2525 พลโทภักดิ์มีนกนิษฐ์แม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ได้เดินทางไปตรวจดูสถานการณ์สำหรับสาเหตุที่กำลังทหารลาวผสมทหารเวียดนามโจมตีฝ่ายไทยในครั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่าเนื่องจากมีชาวยวนอพยพกลุ่มหนึ่งในค่ายที่หนองคายคอยแทรกแซงเป็นสปายลักลอบส่งเสบียงอาหารและเวชภัณฑ์ให้แก่ทหารเวียดนามที่ท่าดอนสังคีแต่ถูกทางเรือนปข.จับกุมได้ทำให้ทหารเวียดนามและทหารลาวกลุ่มดังกล่าวโกรธแค้นจึงตัดสินใจโจมตีเรือลาดตระเวนของนปข.ดังกล่าว ทางด้านพลเรือเอกสมัครสายวงเสนาธิการทหารเรือให้สัมภาษณ์ช่วงเช้าว่าเรือนปข.ถูกระดมโจมตีขณะลาดตระเวนในร่องน้ำไทยผ่านดอนสังคีโดยที่ทหารเรือไทยไม่ทันรู้ตัวยังผลให้ต้องวิ่งเกยตื้นที่ชายหาดสำหรับเจ้าหน้าที่ประจำเรือนั้นได้รับรายงานขั้นต้นว่าบาดเจ็บสาหัส1นายและบาดเจ็บเล็กน้อย3นายเสนาธิการทหารเรือยังบอกด้วยว่าปัญหาร่องน้ำใกล้ฝั่งลาวซึ่งเป็นชัยภูมิได้เปรียบในการโจมตีนั้นเราพยายามแก้ไขอยู่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะร่องน้ำที่ใช้เดินเรือยังอยู่ในเขตแดนเราการตอบโต้เราทำไปตามสมควรรวมทั้งด้านการทูตซึ่งคาดว่ากระทรวงการต่างประเทศคงทำไปตามวิถีทางแล้ว เช้าวันเดียวกันพลเรือเอกสมบูรณ์เชื้อพิบูลผู้บัญชาการทหารเรือให้สัมภาษณ์ว่าเรือนปข.มีความจำเป็นต้องวิ่งตามลำน้ำเพื่อสกัดจับผู้ลักลอบขนสินค้าหนีภาษีมันเป็นภาระหน้าที่ที่เราต้องทำการป้องกันไม่ให้ถูกโจมตีนั้นนับเป็นเรื่องยากเพราะเรือแต่ละลำมีเจ้าหน้าที่ไม่กี่คนมีปืนคอและปืนกลเป็นอาวุธประจำเรือเท่านั้นส่วนผู้โจมตีก็ไม่ทราบแน่ว่าเป็นใครอาจเป็นผู้ขนของหนีภาษีหรือขนยาเสพติดหรืออาจเป็นขบวนการคอมมิวนิสต์ที่ข้ามจากฝั่งไทยไปรับการอบรมเพื่อกลับมาก่อกวนในประเทศเราก็เป็นได้ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องการส่งคอมมิวนิสต์ข้ามไปรับการอบรมผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องลับแต่เมื่อบอกมาแล้วก็บอกได้ต่อว่าเขามีสัญญาณมีจุดนัดแนะกันเราก็พยายามสกัดบนฝั่งเราเคยจับได้เยอะแยะผู้สื่อข่าวถามถึงการตอบโต้พลเรือเอกสมบูรณ์กล่าวว่าก็เหมือนการชกมวยเรื่องอะไรเราจะยอมยืนให้เขาต่อยข้างเดียวแต่บางทีก็ไม่รู้กัน มีรายงานจากหนองคายเพิ่มเติมว่าเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันเดียวกันพลโทภักดิ์มีนกนิษฐ์แม่ทัพกองทัพภาคที่ 2 และคณะได้ไปตรวจเยี่ยมที่ริมฝั่งจุดปะทะบริเวณบ้านใหม่ตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยรวมทั้งเข้ารับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีนาวาโทสุรินทร์ลอดสวาทซึ่งนำกำลังมาเสริมที่จุดดังกล่าวเป็นผู้รายงาน ทั้งนี้ฝ่ายไทยมีการเสริมกำลังอาวุธหนักทั้งปืนใหญ่ปืนคอขณะที่ฝ่ายลาวที่ดอนสังคีก็มีการเสริมกำลังและอาวุธหนักเช่นกัน สำหรับราษฎรบ้านใหม่รวมแล้วกว่า600ครัวเรือนนั้นได้พากันอพยพทั้งเด็กและผู้หญิงไปอยู่ที่จุดปลอดภัยกว่าโดยปล่อยให้ผู้ชายอยู่เฝ้าบ้านร่วมกับทหารรวมทั้งยังมีการขุดหลุมสร้างบังเกอร์อย่างแข็งขันรวมทั้งมีรายงานด้วยว่าจะมีการกู้เรือในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งนี้นาวาโทสุรินทร์กล่าวว่าการปะทะที่เกิดขึ้นบริเวณดอนสังคีนี้เคยมีการปะทะมาแล้วหลังที่ลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองถึง4ครั้งเนื่องจากจุดดังกล่าวเป็นจุดผ่านแดนของพวกค้าของเถื่อนรวมทั้งการลำเลียงยุทธปัจจัยเป็นจุดที่เอื้อต่อการลำเลียงเป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังมีพวกสอดแนมจากฝ่ายตรงข้ามที่เล็ดลอดเข้ามาบ่อยครั้งอีกด้วย ช่วงเช้าวันที่ 19 มิถุนายน 2525 มีรายงานจากหนองคายว่ากำลังทหารบกทั้งจากอุดรธานีทั้งทหารราบทหารปืนใหญ่และปตอ.รวมทั้งทหารในพื้นที่ได้เดินทางไปรวมกำลังกับทหารเรือที่เรียงรายตั้งกำลังตามจุดตลอดแนวฝั่งแม่น้ำโขงโดยตั้งพิกัดปืนทั้งหมดหันเข้าสู่ฝั่งลาวเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อความไม่ประมาททั้งนี้เนื่องจากเป็นวันที่มีกำหนดจะกู้เอาเรือ PBR 137 ซึ่งจอดเกยตื้นอยู่ชายหาดดอนสังคีกลางลำแม่น้ำโขงกับฝั่งไทยโดยเมื่อเวลาประมาณ 6 นาฬิกาช่วงเช้ามืดมีมนุษย์กบจากสถานีเรือนปข.นครพนมร่วมกับมนุษย์กบจากสถานีเรือนปข.อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายในการอำนวยการของนาวาเอกสุรยุทธ์สอนพิพัฒน์พงศ์ผู้บังคับการเรือนปข.อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายร่วมกับนาวาโทสุรินทร์ลอดสวัสดิ์ผู้บังคับการเรือนปข.นครพนม โดยมีนาวาเอกอุกฤษหานสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายฝ่ายทหารเป็นผู้อำนวยการกู้เรือ PBR 137 ในครั้งนี้ก่อนหน้านั้นทางจังหวัดหนองคายได้มอบหมายให้นายสุนทรคงศักดิ์เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเวียงจันทร์ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทางการลาวเพื่อเจรจาขอกู้เรือ PBR จากดอนสังคีในครั้งนี้แต่นายสุนทรข้ามกลับมาบอกว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ทหารลาวที่ดอนสังคีไม่เป็นผลสำเร็จอย่างไรก็ดีนาวาเอกอุกฤษหานสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายฝ่ายทหารได้ตัดสินใจดำเนินการตามแผนเดิมที่วางไว้โดยทำตามคำสั่งของพลโทภักดิ์มีนกนิษฐ์แม่ทัพ2ทั้งที่การเจรจากับทหารลาวล้มเหลวเนื่องจากที่เวียงจันทร์ไม่สามารถติดต่อทหารที่ดอนสังคีได้ การกู้เรือ PBR 137 ที่เกยหาดอยู่ที่ดอนสังคีในครั้งนี้นั้นทหารใช้เรือ PBR 2 ลำล่องมาจากอำเภอโพนพิสัยเป็นตัวช่วยฉุดลากเอาเรือ PBR 137 ที่เกยหาดอยู่กลางน้ำเป็นผลสำเร็จจากนั้นจึงใช้เรือ PBR ทั้งสองลำประคองสองข้างของเรือลำที่เกยแล่นไปซ่อมที่สถานีนปข.หนองคายทันที ปรากฏว่าทางฝ่ายทหารลาวและทหารเวียดนามบนดอนสังคีก็มีความเคลื่อนไหวเตรียมความพร้อมกันอย่างคึกคักเหมือนฝ่ายไทยเช่นกันโดยมีการนำรถถังออกมาหันปากกระบอกปืนมาทางฝั่งไทยยันกับปืนของทหารไทยตลอดฝั่งโขงเช่นกันแต่ไม่มีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่ทหารเรือกำลังลากเรือ PBR 137 ออกจากดอนสังคีกับฝั่งไทยดังกล่าวโดยในการนี้ผู้สื่อข่าวได้เรียนถามนาวาเอกอุกฤษหานสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเกี่ยวกับการถอนกำลังทหารบกทหารเรือจากแนวฝั่งแม่น้ำโขงกับที่ตั้งพร้อมอพยพชาวบ้านกับที่ตั้งหมู่บ้านว่าอพยพออกมาหรือยังรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายฝ่ายทหารกล่าวว่าตอนนี้ยังไม่ให้ชาวบ้านอพยพกลับหมู่บ้านส่วนกำลังทหารก็จะให้สแตนบายไว้เช่นนี้ต่อไปทั้งนี้เพราะฝ่ายเรายังไม่ได้เจรจากับฝ่ายลาวเลยนับตั้งแต่เกิดเหตุและเพื่อความไม่ประมาทกำลังทหารจึงยังต้องตรึงแนวฝั่งโขงต่อไปรวมทั้งจะยังไม่อพยพชาวบ้านกลับเข้าหมู่บ้านด้วยจนกว่าจะแน่ใจว่าเหตุการณ์คลี่คลายดีขึ้นแล้ว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel